โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า วิกฤตการณ์ทางสุขภาพที่กระทบทุกภาคส่วนทั่วโลก ไม่เว้นแม้แต่ภาคการศึกษาในประเทศไทย จนทำให้สถานศึกษาทุกแห่งต่างก็ต้องเลื่อนเปิดการเรียนการสอนออกไป โรงเรียนหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้กระทรวงศึกษาธิการจึงกำหนดนโยบาย ปรับเพิ่มเวลาพัก ลดการประเมิน งดกิจกรรมที่ไม่จำเป็น เรียนจากการออกแบบการเรียนการสอนที่ส่วนกลางสนับสนุนร้อยละแปดสิบ เรียนจากการออกแบบของโรงเรียนร้อยละยี่สิบ หรือมากกว่า และได้ประกาศให้โรงเรียนในสังกัดเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมกันในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามพร้อมกำหนดรูปแบบและแนวทางการบริหารจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ได้นำมาปรับใช้เป็นรูปแบบและแนวทางการบริหารจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในสังกัด เพื่อให้การเรียนการสอนของทุกโรงเรียนเป็นไปในทิศทางเดียวกัน สอดคล้องกับแนวทางของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรการของรัฐบาล และประกาศมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จังหวัดสกลนคร โดยโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่งทุกแห่ง ได้มีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนใน หก มิติดังนี้ มิติที่หนึ่ง ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค โรงเรียนมีมาตรการคัดกรองนักเรียน ครูและผู้เข้ามาติดต่อในโรงเรียน โดยการวัดไข้ สังเกตอาการเสี่ยง เช่น ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ เหนื่อยหอบ พร้อมบันทึกผล และมีห้องพยาบาลหรือพื้นที่สำหรับแยกผู้มีอาการเสี่ยง มีการจัดบริการจุดล้างมือและเจลแอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดอย่างเพียงพอ พร้อมทั้งกำหนดให้นักเรียน ครู และผู้ที่เข้ามาติดต่อในโรงเรียน สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า และจัดหาสำรองไว้ในกรณีที่มีผู้ร้องขอ ยึดหลัก Social Distancing ในการจัดโต๊ะ เก้าอี้นั่งเรียน และที่นั่งในโรงอาหาร โดยมีสัญลักษณ์แสดงจุดอย่างชัดเจน ในการเว้นระยะห่างระหว่างกัน เว้นระยะห่างในการเข้าแถว ลดเวลาในการทำกิจกรรมหลังเคารพธงชาติ จัดเหลื่อมเวลาทำกิจกรรมต่างๆ เช่นการรับประทานอาหารกลางวัน ทั้งนี้หากไม่สามารถเว้นระยะห่างตามที่กำหนดได้ จะต้องสลับวันมาเรียน สลับชั้นมาเรียน สลับช่วงเวลามาเรียน หรือสลับกลุ่มนักเรียนมาเรียน มีการทำความสะอาดห้องเรียนห้องต่างๆ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอน ทั้งก่อนและหลังใช้งาน ตลอดจนทำความสะอาดจุดสัมผัสเสี่ยงร่วม เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ราวบันได ลิฟต์ กลอนประตู มือจับประตู และหน้าต่าง และต้องจัดถังขยะแบบมีฝาปิดในห้องเรียน ปรับปรุงซ่อมแซมประตูหน้าต่าง พัดลม ให้สามารถใช้งานได้ดี อากาศถ่ายเทสะดวก กำหนดให้ใช้ของส่วนตัว เช่น แก้วน้ำ ช้อน ส้อม แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ผ้าเช็ดหน้า ตลอดจนมีนักเรียนแกนนำด้านสุขภาพ ในการช่วยดูแลสุขภาพนักเรียนรุ่นน้อง และเพื่อนนักเรียนด้วยกัน มิติที่สอง การเรียนรู้ มีการประชาสัมพันธ์แนะนำการปฏิบัติตนเพื่อสุขอนามัยที่ดี มีการเตรียมพร้อมจัดการเรียนการสอน โดยคำนึงถึงการเรียนรู้ตามวัย สอดคล้องกับพัฒนาการด้านสังคม อารมณ์ และสติปัญญา กำหนดเวลาใช้สื่อออนไลน์ในโรงเรียน เด็กเล็กไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงต่อวัน เด็กโตไม่เกิน สอง ชั่วโมงต่อวัน และใช้สื่อรอบรู้ด้านสุขภาพผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย มิติที่สาม การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส ปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบทการเข้าถึงการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีมาตรการส่งเสริมให้นักเรียนได้รับบริการสุขภาพขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง หากมีเรือนนอนหรือห้องปฏิบัติศาสนกิจ ต้องทำความสะอาดและจัดสภาพแวดล้อมของที่พักและเรือนนอนให้ถูกสุขลักษณะ พร้อมจัดตารางเวรทุกวัน มีมาตรการดูแลนักเรียนที่มีความบกพร่องด้านพัฒนาการ การเรียนรู้ หรือด้านพฤติกรรมอารมณ์ รวมถึงสมาธิสั้นหรือเด็กออทิสติก ที่สามารถเรียนร่วมกับเด็กปกติ มิติที่สี่ สวัสดิภาพและการคุ้มครอง จัดเตรียมแผนการรองรับการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนป่วย กักตัว หรือกรณีปิดโรงเรียน และจัดเตรียมแนวทางสื่อสาร เพื่อลดการรังเกียจและการตีตราทางสังคม มีแนวทางจัดการความเครียดของครูและบุคลากรทางการศึกษา ตรวจสอบประวัติเสี่ยงของนักเรียน บุคลากร ตรวจสอบการกักตัวให้ครบ สิบสี่ วันก่อนการมาทำการเรียนการสอนตามปกติ และทุกวันเปิดเรียน ตลอดจนการกำหนดแนวทางปฏิบัติตามระเบียบสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรที่ต้องสงสัยติดเชื้อหรือป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า โดยไม่ถือเป็นวันลาหรือวันหยุดเรียน มิติที่ห้า นโยบาย มีการประชาสัมพันธ์ความรู้แก่นักเรียน ครู บุคลากร และผู้ปกครอง เกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งมีนโยบายและแนวทางป้องกันอย่างเป็นลายลักษณ์ หรือมีหลักฐานชัดเจน ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา แต่งตั้งคณะทำงานป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และจัดมาตรการทำความสะอาดรถรับส่งนักเรียน โดยเว้นระยะห่างและกำหนดจุดอย่างชัดเจน มิติที่หก การบริหารการเงิน มีแผนการใช้งบประมาณในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตามความจำเป็นและเหมาะสม จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ป้องกันโควิด สิบเก้า สำหรับนักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษา ตลอดจนประสานงานเพื่อรับการสนับสนุนจากหน่วยงานอื่น เช่น ท้องถิ่น บริษัท ห้างร้าน เป็นต้น และจัดหาบุคลากรเพิ่มเติม ในการดูแลนักเรียนและจัดการสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนจากการประเมินทั้ง หก มิติพบว่าโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถเปิดเรียนได้ เมื่อโรงเรียนพร้อม ครูพร้อม นักเรียนพร้อม โรงเรียนทุกแห่งในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่งจึงพร้อมแล้วกับการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่ามกลางชีวิตวิถีใหม่ที่มีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อโรงเรียนสุขภาพดี นักเรียนมีความสุข